ช่องหน่อย
ก็ที่ไปอ่ะที่มือปิด
อ่ะพูดด้วย
ที่แม่สมพรมาจากเยอรมัน
พูดดังๆพูดดังๆแม่ไม่ได้ยิน
เที่ยวที่แล้วก็ได้ถ่าย
แมนจ้ะ
โอเคค่ะ ดำเนินการช่อง
ข้างหลังเวทีไหม ตี 3:30ผมออกไปนอนอยู่ในรถ ตี 5ว่าผมเตยล้าหน่อยนึง
วันนี้เขาอยู่งานยิวบัวขาวนะคะ
7 โมงเช้า
โอชินาลายนะคะ
ไปนอนครึ่งชั่วโมงนี่เหรอมั้ง
มาหน่อยระบายสี กับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ
คุณแม่มองโทรศัพท์นะจ๊ะคุณแม่มองโทรศัพท์นะจ๊ะสวยมากค่ะ
40 ปีว่าเราไปเที่ยวเยี่ยมนะลูก
เรียบร้อยค่ะ
อลิส ทาให้หน่อย
<laughs> มันดีอยู่สีนี้มันไม่ติดมันละอองออก
มันยังไม่ยาวแต่โปสเตอร์ผสมน้ำ
อุ้ย
อ่า
อะไรทำไมยาวแต่
แฟนพี่โอมแอมชื่ออะไรนะ
ใครนะคะ
แฟนโอมแอมชื่ออะไรนะ
พี่นานนท์
พี่ณนนท์มา
หนู
หนูเขิน หนูเขินพี่ณนนท์เอาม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 าหาอลิสหน่อยเร็วอุ้ยเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว
ลุงชัยพี่ลุงนนท์แหละ ไม่มีหรอกพี่ณนนท์อ่ะ ลุงชัยขี้จุเนาะ
ป้าจี้ไปเอามาอีกเหรอ ไปซื้ออีกเหรอ
กินน้ำเนโดพี่
เออ
ขนมเสร็จแล้ว
ป้าต่ำขนลุกเลย
แล้ว
ขอกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ร้านนั้นไงร้าน
เอากลับบ้านแล้วพรุ่งนี้น่ะ
ที่ TikTok เนี่ยดังๆอ่ะ
คืนนี้กลับบ้าน
มีร้านหนึ่ง
พรุ่งนี้ไม่ไกล
จริงเหรอ หนูเห็นเขาลงมีร้านหนึ่ง
เลยบดินทร์มานิดเดียว
ที่เป็นพี่กระเทย กระเทยมีเขาเขาทาตำอ่ะ
ไปขนาดอะไร
กระเทยมีเขา ใช่กระเทยมีเขาอ่ะ
ไก่แหม
มีบอกที่ไปจังไหนล่ะไปงานเราไม่ใช่กระเทยก็บอกเขาไปสิ
เราไม่ใช่กระเทย
เออ
กับผู้หญิงทุกวัน
มั่วแล้วอุ้งอิง
หนูเห็นพี่เขาอยู่เมื่อกี้
หนูไม่เคยมั่วค่ะ แต่ว่าถ้ารั่วนั้นรั่วอยู่
ตั้งกันหนองไหนหนอ
โอ้ยพี่ตำรวจมาแล้ว
ไหนไหนพี่ตำรวจ
แต่ว่าไม่เห็นพี่นักบินเลย
มาเด้อมาเด้อ
พี่นักบินน่าจะจำแล้วตอนนี้
เพิ่นกำลังอ่านสวดมนต์อยู่
อุ้ยอ่ะเดี๋ยวนักบินอะไรนี่ นักบินอะไร ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
พี่บอลหนูบอกแล้วใช่ไหม มีอะไรหนูหยอก
ตู้เปิดยัง
ตุนเปิดหรือยัง
เปิดอะไรคะ เปิดอะไรคะ
เครื่องเปิดยังค่ะ
ยังค่ะ
เดินเข้าไปในก่อนนะ
หนูทักไปถามพี่มอส
ไปยัง
ถ่ายให้พี่มอสดูพี่มอสเปิดหนูอยากเปิดไฟหนูเลยขอเปิดไฟ
ฮะ เออรีบไป เออ
มีแต่ของทันนะของสุก
โอ้
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
อุ้งอิงตีกอง
ออกทันเก็บมาถ้าสวนวัดตะสุก
ก๋วยเตี๋ยวออก
ว่าไม่ไปรักคนมาสนดอกคือคนกันมาแต่ดอก อันพอดีอันเขาดองเพื่อน
นึกว่าเน่เอาไห้
ไหนคะ
ให้ไปขึ้นบ้านใหม่
นึกว่าผ้ามา
เดี๋ยว
ไปขึ้นบ้านใหม่เลย
ย่างเขาไปเล่นในบ่เอ่ยไปบ่
ไปบ้านเพื่อนอยู่อันมองหลวง
โอ้ยเอ้ยก็เปิดไม่ได้
ศิลา
อ๋อ
มานอนน้ำเพิ่นน้ำมือคืนนี่
เปิดได้ปะ
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เลยมา
มาพอดีเลยมาบุญกับพอดีกันเนาะค่ะอยู่ดีกับบุญ
อืม
อันนี้พอดี
โอ้ยเปิดไม่ได้
ไหนอันไหนคะเปิดอันไหน
เนี่ย อันเนี้ยให้พี่มอส
นั่นไงเปิดแล้วสีเขียวเปิดแล้ว
ไปให้ ดันฟ้ามันออก
ค่ะ
ดันฟ้ามันออก อึด เออ เออหนูเลิกระบายเป็นสีดำแล้วดีมันแล้วลูก <laughs> สื่อให้เราได้กับระบายด้วยสีดำเป็นสีดำ
พอทุกสีผสมกันแล้วมันก็เป็นแร่ๆเนาะ
อ๋อ
อากาศเย็นด้วยนะ
อยู่ไกลน้ำก็เลยเย็น
เออเก่งมากเก่งมาก
แม่มากกลัวมาไม่ทัน ยังไม่เช็ดสาย
ว้าวไหนระบายรถสีแดงเลย
เอาหนีปัง เรียบร้อยค่ะ พ่อมดอีกนานอีกนานอยู่นะนี่เพราะว่าเขายังไม่ตั้งอันนี้
เมื่อวานนี้มันเป็นยังเกาะอุ้งยิง
อ่ะ ฮะ แม่นนะ
เมื่อวานนี้เป็นยังเกาะ
เลี้ยวไป
เป็นสาวน่ะ
เลี้ยวไปเพิ่นกำลังเฮ็ด
อ๋อพี่มอสบอกว่าพ่อโจเปิดไมค์อยู่ตรงนี้มันก็เลยเบา ไมค์อุ๋งอิงก็เลยเบา
เปิดสองตัว
เปิดสองตัวพร้อมกันทำไมไม่บอกหนูว่า
แต่เสียง เพิ่งเห็นด้วยกัน
โอ๊ย พ่อโจถือไมค์อยู่ตอนนั้น
เสียงมันเลยสะท้อนเขา
ยังจ้าต้องฟัง
พี่บอลมาถามอยู่หนูเปิดนี่ยังหนูเปิดไม่เป็นหนูเปิดแต่ไฟหนูบอก แกเห็นหนูเปิดนี่ไหมหนูว่าหนูเปิดไม่เป็น ถ้าหนูเปิดพี่มอสก็ด่าเลยสิ
คนอื่นห้ามเปิด
ห้ามมาเปิดไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เรื่อง มันมืดไงหนูเลยอยากเปิดไฟ ทำอะไร ปิดทำไมอ่ะ อุ้ยอันนี้ปักพริก
เดี๋ยว
โอ้
ใส่เสื้อ
อุ้ยจับมือแน่ลูกมาถึงหานบ่ได้อยู่ไกล พี่น้องกินอะไรนะคะคนกับกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะมันขึ้นเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเมื่ มาทำการแสดงอยู่ที่นี่นะคะ งานงิ้วบัวขาวนะคะ วันนี้งานฟรีนะคะ อะไร <laughs> แค่กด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 แค่นี้เอง <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวถึงเราหายไปกวนเรา ปีก่อนมาเต็มอายะเลยนะคะหมองนี้บ่มีหมองยางเลยนะคะ จำได้เลยค่ะหมองนี้กับบ่มีเลย หมองนั่ง คนนั่งเต็มเบิดเลยค่ะพี่น้อง ว้ายไอ้เต่า
เพิ่นมีแม่เลี้ยง เพิ่น
อุ้ยมันจะโดนสิ
ผู้เลี้ยงเนี่ย
อยู่กับแม่กับจ้าอยู่กับผู้ขันขันเทเลย
อาลีน
อลิสตายแล้ว
ตีก็นะตีก็นะ
แม่หันไปแป๊บเดียวเอง
หันมิกป่าบี
ตีก็นะ
เออ
อ้าวดูดี
ตีก็นะ
อ้าว
ไม่กลัวเหรอป้าบีจะตีแล้วน่ะ กลัวไหมน่ะ กลัวไหม
พ่อมอสมาแล้ว
ไม่ พอหมดเฮงแล้วโหลดบยาน
ลุงนนท์มาแล้ว
อันนี้ลุงนนตีเด้อ กลัวไหม
พี่หญิงตีน่ะ นี่
เออพี่หญิงตีเลย
ดื้อมากเลย ป่าโบราณเอาเด้อคันเป็นป่าถ้าป่าเป็นแม่ป่าเอาไปโยนทิ้งลงน้ำเลย
เอออี
เอาไปโยนทิ้งเลย
เพื่อนมาเลย ค่ะพี่น้อง
พ่อหน้าบอกว่า
เก็บห่านมีก่อนค่ะ ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่
เหียดมันน้อยไหน